สวยเนาะ นี่ดูซุ้มเขา อันนี้ยังบานไม่หมดเลยนะคะเนี่ย ถ้าบานหมดนี่คือสวยมาก เหมือนเขาไล่สีกันเลยเนาะ เหลืองเข้ม เหลืองอ่อน สีขาว ดอกคือดกมาก แดดคือดี คนออกมาเดินเยอะมากเลยนะคะ แล้วออกมานั่งตากแดดกันเยอะมาก อันนี้ในเมืองเยตบอยนะคะทุกคน หอนาฬิกา แดดคือดี กลับมาแล้วนะคะ กลับมาจากเที่ยวแล้วนะทุกคน ไม่ใช่เที่ยวหรอก ออกไปเดินเล่นเดินเที่ยวข้างนอก และตอนนี้ก็คือเวลา2ทุ่มฝั่งสวีเดนนะคะ2ทุ่มแล้วนะคะทุกคน แดดยังจ้า แล้วช่อก็ยังไม่ได้นอน ก็ยัง ออกมาตาก <laughs> เอาแดดอีก โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อยากให้ดู คือแบบว่าด้วยความที่ช่อน่ะรอเนาะ คนที่อยู่ต่างประเทศอะเขาจะรอช่วงหน้าร้อน รอช่วงที่มีแดดนะคะ ช่อเองก็คนหนึ่งเหมือนกันที่รอให้มีแดด รอให้มีแบบว่าอากาศดีอย่างเงี้ย คือออกไปข้างนอกก็จะมีสีสันของดอกไม้ สีสันของคนอย่างเงี้ย วันนี้คือมีความสุขมาก <laughs> ทั้งออกไปเดินเล่น ออกไปดูผู้คน แล้วก็ออกไปทานอาหารอร่อยๆนะคะโอเค ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความ สุขมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ